ก็ถามพระเจ้าพี่น้องครับว่าพระองค์เจ้าค่ะแล้วมันจะเกิดขึ้นได้ยังไง อ้าวก็ปล่อยให้สมาชิกทำไปนะครับ เขาทำก็ดีไม่ทำก็ ก็ไม่รู้จะทำไงก็แล้วแต่ใครต่างคนต่างทำก็แล้วกันนะ วันหนึ่งพี่น้องครับผมอธิษฐานพระเจ้าเนี่ย ผมไม่สบายใจพี่น้อง ผมมีความรู้สึกว่ามันไม่น่าจบแค่นั้น เพราะวันนี้พี่น้องครับ บางคนก็ได้หนึ่งอ บางคนได้สองอ บางคนมาโหวตพี่น้องครับแล้วกลับบ้านแล้วจากนั้นไม่ได้ทำอะไรเลยครับ บางคนก็เป็นพยานไม่เป็น พี่น้องเข้าใจที่ผมพูดไหมครับ พยานไม่เป็น บางคนก็ เข้ากลุ่มก็ไม่รู้เข้ายังไง กลัวด้วยพี่น้องครับเวลาเข้ากลุ่มก็กระดาก แล้วก็ไม่ค่อยไว้ใจคนในกลุ่มด้วย ก็รู้สึกว่าเป็นการเข้ากลุ่มก็เข้ายาก บางคน โดยนิสัยพี่น้องครับไม่ได้เฝ้าเดี่ยวไม่ได้อ่านพระคัมภีร์พี่น้องครับบางมันเป็นเต็มไปหมดพี่น้องครับซึ่ง อย่างที่ผมบอกพี่น้องว่าพระองค์เจ้าข้า จะทำไง ทำยังไงฮะ พระเจ้านี่ให้ศัพท์กับผมมาหนึ่งพี่น้องครับในอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ย เวชศาสตร์ฟื้นฟู อาเมนไหมครับ พี่น้องโอ้อาจารย์สมเกียรติจะเอาไงฮะเวชศาสตร์ฟื้นฟูครับ ศัพท์คำนี้นี่ผมได้จากที่ ภรรยาเนี่ยไปอะไรฮะกายภาพบำบัดนะครับ เขาเขียนว่าเวชศาสตร์ฟื้นฟู เวชศาสตร์ฟื้นฟูเนี่ยไม่ได้แปลว่าพี่น้องต้องป่วยนะ ใช่ไหมฮะ ท่านไม่ได้เป็นโรคอะไรพี่น้องครับแต่ว่าท่านเป็นคนที่ พร่องบางอย่าง บกพร่องบางอย่าง คือบางที ท่านอาจจะบกพร่องอใดอหนึ่ง แล้วก็ไม่มีความเข้มแข็งแข็งแรง แต่โดยการมีเวชศาสตร์ฟื้นฟูในประตูของท่านพี่น้องครับทำให้ท่านเนี่ยเริ่มต้นจะสามารถที่จะทำอตัวนี้ขึ้นมาได้ อาเมนไหมครับ อาเมนไหมครับ ในหนังสือหนึ่งโครินธ์บทที่สิบสองเมื่อกี้เราอวัยวะที่เราถือว่ามีเกียรติน้อยเรายังให้มีเกียรติยิ่งขึ้นอวัยวะที่ไม่น่าดูนั้นก็ทำให้น่าดูยิ่งขึ้นเพราะว่าอวัยวะที่น่าดูอยู่แล้วก็ไม่จำเป็นจะต้องตกแต่งอีกแต่พระเจ้าได้ทรงให้อวัยวะของร่างกายเสมอภาคกันทรงให้อวัยวะที่ต่ำต้อยเป็นที่นับถือมากขึ้นแปลว่าเราทุกคนในที่สุดพระเจ้าช่วยเราคนนี้ทำได้สองอในที่สุดพระเจ้าให้เวชศาสตร์ฟื้นฟู ทำอที่สามได้คนนี้เริ่มทำอที่สี่ได้คนนี้เริ่มทำอที่ห้าได้พี่น้องอาเมนไหมครับ แล้วก็โลกก็เริ่มแข็งแรง อาเมนไหมครับ พี่น้องอาจจะเข้าใจเอ๊ะเวชศาสตร์ฟื้นฟูแปลว่าอะไร ผมเข้าใจอย่างนี้พี่น้องครับคริสตจักรเนี่ยควรจะจัดคอร์ส คอร์สนะ เข้าใจคำว่าคอร์สไหมฮะจัด จัดเป็น อะไร เป็นการ ช่วยพี่น้องนะครับ ผมยกตัวอย่างหน่อย ผมขอพรีเซนเตอร์หน่อยคุณละไมยืนขึ้นหน่อยได้ไหมครับ นี่เป็นในนัดเตรียมเขาไว้เลยนะครับ พี่น้องว่าเขาหุ่นดีขึ้นไหมครับ เดี๋ยวช่วยช่วยหมุนตัวรอบๆหน่อยครับ ลดได้เก้ากิโล ใช่ไหม เก้ากิโล ในระยะนานเท่าไหร่ครับ สองเดือน สองเดือนครับครับ คุณละไมมีความมีเป้าหมายว่าอยากจะลดอีกเก้ากิโลก่อนยูโอเดีย พี่น้องโอ้ครับ โอเคขอบคุณขอบคุณมากครับนะครับ พี่น้องครับ เมื่อวานเนี่ยผมมีโอกาสได้คุยกับน้องโบนะลูกชายผมพี่น้องครับเขาเป็นครูสอนฟิตเนส แล้วก็ธรรมดาแล้วเป็นครูสอนฟิตเนสนี่พี่น้องครับเขาจะเป็นมีการสอนตัวต่อตัว แล้วก็มีลูกค้าหลายคนนี่ติดเขานะครับผมก็ถามพี่โบบอกว่า ลูกค้าติดเรานี่เพราะอะไรนะครับ คุณพ่อ โบลดน้ำหนักคนได้เนี่ย สิบกิโลภายในสามเดือน พวกอ้วนทั้งหลายนี่นะฮะ สิบกิโลลดสามเดือนสามเดือนสามเดือนนะครับครับ ผมถามว่าทำได้กี่คน เยอะแยะไปหมดเลยนะครับวันนี้ลูกค้านี่ติดเขานะครับ ผมก็เลยถามพี่โบบอกว่า ผมไม่ได้ถามว่าเขาทำยังไงพี่นะครับเข้าคอร์สนะ เข้าคอร์ส เข้าไปมีการ เขาเรียกว่าเวชศาสตร์ฟื้นฟู อาเมนไหมครับ คือแต่เดิมมานี่เขาเป็นคนอ้วนพี่น้องครับมีผู้จัดการบริษัทบางคนพี่น้องครับเป็นคนหุ่นพี่น้องก็ลงพุงด้วยนะครับ วันหนึ่งเขาแนะนำให้ผม รู้จักนะครับเขาบอกนี่ เป็นผู้จัดการที่นั่นนะครับ เราเป็นครูสอนเขาเลยผมว่าใช่นะครับ โบเอาเขาลด สิบกิโล ภายในสามเดือน พี่น้องครับ ถ้าเขาทำได้นะ เราต้องทำคอร์สนี้ฝ่ายวิญญาณได้ อาเมนไหมครับ อาเมนไหมครับ ผมก็ถามเขาบอกว่า น้องโบทำยังไงครับ เขาบอกว่าอย่างนี้ฮะคุณพ่อ วิธีของโบเนี่ย โบจะไม่สอนเขาในลักษณะว่า เขามาติดครูแล้วก็ ให้ครูเนี่ยเทรนเขาไปเรื่อยๆเป็นปีๆพี่น้องครับอย่างนี้ครูได้สตังค์เรื่อยๆนะพี่น้องครับครับเพราะว่าทุกเดือนเนี่ยเขาเขาจ้างพี่น้องครับครับก็จะเป็นการฝึกแต่ว่า สองเดือนเท่านั้น หรือสามเดือนเท่านั้น จบละ ถามว่าทำไมพี่น้องครับสอนเพื่อจะให้เขาเนี่ยสามารถจะไปช่วยตัวเขาเองหลังจากนั้นมาเนี่ยเขาจะสามารถที่จะช่วยตัวเขาเองได้ ผมก็ได้ความคิดพี่น้องครับว่าเออถ้างั้นคอร์สฝ่ายวิญญาณของเราเนี่ยไม่ต้องยาว บางทีนี่อาจจะเป็นสองเดือนสัมมนาหนึ่งเดือนพี่น้องครับอะไรก็แล้วแต่พี่น้องครับสามวีคนะครับพี่น้องครับแล้วก็เราฝึกพี่น้อง อาเมนไหมครับ พี่น้องเนี่ยไม่เคยเป็นพยานเลยพี่น้องครับ ก็วันนี้นะฮะถ้าถ่ายภาพฝ่ายวิญญาณก็ต้องเหมือนเมื่อกี้นะครับอ้วนฝ่ายวิญญาณ เดินก็ พี่น้องนึกว่า ถามทำไมอ้วนพี่น้องครับเพราะว่าไม่ได้ออกกำลังกาย ไม่ได้ออกกำลังกายนี่คือไม่ได้ออกกำลังกายฝ่ายวิญญาณเลย ทีนี้ถามว่าจะเริ่มออกกำลังกายฝ่ายวิญญาณได้ก็คือเป็นพยานเอ๊ะเราจะจะทำยังไงครับ วิธีผมนี่นะพี่น้องครับผมยกตัวอย่างนะ อันนี้ผมอยากจะพูดพี่น้องเป็นเบาๆคร่าวๆนะครับ พี่น้องนี่ลงไปเป็นพยานกับผม ผมก็จะ ชวนน้องคนหนึ่งมานี่นะน้องเดี๋ยวพี่เป็นพยานกับคนเนี้ยข้างหน้านี่นะ น้องไม่ต้องพูดอะไร ผมพูดคนเดียวนะครับผมก็จะพูดไปนะครับ ผมนี่นะ เป็นคนนครนะครับเมื่อก่อนเนี่ยนะเป็นลูกคริสเตียนนะแต่ไม่เคยพบพระเจ้านะครับ อยากร่ำอยากรวยนะครับมีเป้าหมายของตัวเอง ไม่เคยมีความสุขผมก็เล่าก็ น้องไม่ต้องพูดอะไรฟังพี่พูดอย่างเดียวนะครับ ผมก็เล่าไปพี่น้องครับคุยเรื่องผมเองว่าผมมาพบพระเจ้าในที่สุดเนี่ยวันหนึ่งเนี่ยผมมาสารภาพกับพระเจ้าว่าพระเจ้าเนี่ยอยากให้ผมเนี่ยมีเป้าหมายอยู่เพื่อพระองค์ ยากมากผมชักกระเยาะกับพระเจ้าพระเจ้าอยากให้ผมทำแต่ผมไม่อยากทำ น้องไม่ต้องพูดอะไรพี่พูดอย่างเดียว ผมก็คุยไปเรื่อยๆพี่น้องครับคุยไปที่เขาฟังอ้าวโอเคนะฮะ คราวหน้าผมชวนเขาไปอีก เขาไปยืนนั่งกับผมน้องวันนี้ยังไม่ต้องพูดอะไรนะครับพี่พูดอย่างเดียว ผมก็เล่าพยานอีก พอเล่าพยานไปเรื่อยเขาก็ดูอ๋อพี่สมเกียรติเป็นพยานอย่างนี้เองไม่เห็นยากเลยนะครับ พอตอนท้ายผมว่าน้องมีอะไรจะพอจะเล่าให้ คุณน้าเขาฟังหน่อยว่าน้องมาพบพระเจ้าไงโอเคโอเคนะเขาก็เริ่มเล่านะครับเขาเริ่มอะไรฮะ exercise อาเมนไหมครับ ในที่สุดพี่น้องครับเขาก็จะเป็นพยานเป็นไม่นั้นพี่น้องครับผมเทศบนธรรมะบอกอหนึ่งอสองอสามหนึ่งสองจำตรงให้เราเป็นพยานพี่น้องครับเสร็จแล้วปรากฏว่าพี่น้องก็ ไม่เป็นเหมือนเดิมนะ ผมคิดว่าเนี่ยพระเจ้าอยากให้เรามีเวชศาสตร์ฟื้นฟู อาเมนไหมครับ เข้าใจเวชศาสตร์ฟื้นฟูไหมครับ ทีละเรื่องทีละเรื่องทีละเรื่อง บางคนวันนี้ไม่กล้าไม่กล้าเข้ากลุ่มเพราะไม่เคยไว้ใจคนในกลุ่มเลย เราอาจจะต้องทำเวชศาสตร์ฟื้นฟูกับเขาพี่น้องครับเพื่อจะช่วยเขาบอกว่าน้องไม่ต้องห่วง นั่งใกล้ๆพี่เนี่ยนะในกลุ่มนี้รับรองปลอดภัยนะครับ พี่ปกป้องน้องเอง อาเมนไหมครับพี่น้องครับเราเป็นพี่เลี้ยงพี่น้องครับอาจจะสอนเขาด้วยผมอยากบอกพี่น้องว่าในที่สุดพี่น้องครับเราจะช่วยกัน บางคนมีความสามารถพี่น้องครับของประทานบางคนเป็นอัครทูตบางคนเป็นผู้เผยนะบางคนเป็นผู้เผยแพร่ข่าวประเสริฐบางคนเป็นศิษยาภิบาลและอาจารย์เพื่อเตรียมธรรมิกชนให้เป็นคนที่จะรับใช้เพื่อเสริมสร้างพระกายพระคริสต์ให้จำเริญขึ้นแปลว่าอะไรครับ แปลว่าเวลาพระเจ้าให้เรามีความสามารถพิเศษบางอย่างเช่นพี่น้องเป็นผู้เผยแพร่ข่าวประเสริฐ อย่าเป็นพยานอยู่คนเดียว อย่าพยายามนำวินคนเดียวท่านควรเป็นหัวหน้าคอร์ส อาเมนไหมครับ เข้าใจที่ผมพูดไหมครับ เป็นคนที่เป็นคนฝึกอบรมพี่น้องครับแล้วผมคิดว่าเราจะมีการฝึกอบรมต่างๆกันหลายอย่างเพื่อเป้าหมายของเราก็คือพี่น้องในที่สุดพี่น้องที่เคยทำห้าอไม่ได้พี่น้องจะทำห้าอนี้ได้ ดีไหมครับ อาเมนไหมครับ อาเมนไหมครับ ผมยังไม่มีรายละเอียดนะพี่น้องครับแต่นี่คือสิ่งที่พระเจ้าใส่เข้ามาในความคิดผม ผมเชื่อพี่น้องครับว่า ไม่ช้าไม่นานพี่น้องเก่งห้าอหมดทั้งห้องประชุม อาเมนไหมครับ คนที่ไม่เคยนมัสการพระเจ้าถึงพระเจ้าวันวันหน้าเราจะสอนคอร์สเกี่ยวข้องกับเรื่องการนมัสการพระเจ้า เมื่อคืนนี้เนี่ยผมเตรียมเทศพี่น้องครับ ผมก็นั่งร่างของผมเอง